อย่าพลาดสิ่งดีๆนี้เมื่อคุณได้รับมัน รถของคุณสมควรได้รับที่วางโทรศัพท์ที่ดีที่สุด บางคนยังคงใช้ที่วางโทรศัพท์มือถือแบบมีกาว กาวจะละลายทันทีที่อากาศร้อน อย่าใช้ที่วางโทรศัพท์ที่หนีบไว้กับช่องระบายอากาศด้วย หากรถชนเล็กน้อยโทรศัพท์จะหลุด โทรศัพท์มือถือ3เครื่องของสามีฉันพังหมดแบบนี้ วันนี้ในที่สุดฉันก็ซื้อขายึดนำทางแบบมัลติฟังก์ชันที่เหมาะกับการขับขี่ มันคือที่วางโทรศัพท์มือถือที่วางอยู่บนแดชบอร์ด อย่าก้มศีรษะขณะขับรถการขับขี่จะปลอดภัยยิ่งขึ้น angle รองรับพฤติกรรมการขับขี่ โทรศัพท์มือถือสามารถใช้ได้ทั้งในหน้าจอแนวนอนและแนวตั้ง จะไม่ปิดกั้นช่องระบายอากาศและปุ่มต่างๆ ฟังก์ชันใช้ได้กับทุกรุ่น มีป้ายทะเบียนรถติดไว้ด้วย สามารถซ่อนได้เมื่อไม่ใช้งาน คุณยังสามารถวางสิ่งของเล็กๆไว้ข้างๆ เพื่อป้องกันการลื่นไถลได้ นอกจากนี้แผ่นกันลื่นสำหรับโทรศัพท์มือถือยังมาพร้อมกับแถบเครื่องเทศจากพืชอีกด้วย อ่อนโยนและไม่เกิดการระคายเคือง ขจัดกลิ่นอับออกจากตัวรถ สะดวกจังเลย วันนี้ส่งตรงจากโรงงาน คลิกที่ลิงก์เพื่อซื้อตอนนี้ กิจกรรมจำกัดเวลา ฟรีแท่งอโรมาเทราพีเมื่อสั่งซื้อ